เปิดตำนานงูยักษ์แห่งกาญจนบุรี นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สวัสดีกับท่านผู้ฟัง อันเป็นแฟนรายการเล่าให้ฟังทุกท่านครับ สำหรับในวันนี้ รายการเล่าให้ฟังของเรา ก็จะได้นำเอาเรื่องเล่าชาวบ้าน ประวัติตำนาน มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอีกเช่นเคยครับ สำหรับในวันนี้นั้นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในอดีต ซึ่งเกิดขึ้นตรงกับสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง อันเป็นเรื่องเล่าตำนานเกี่ยวกับงูยักษ์ที่จังหวัดกาญจนบุรี มาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันอีกเช่นเคยครับ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ดูจากภาพยนตร์ หรืออาจจะเคยได้เห็นงูยักษ์ที่มีขนาดใหญ่ จากต่างประเทศ หรือจากที่ไหนก็ตามแต่ แต่คุณคุณท่านท่านรู้หรือไม่ว่า ประเทศไทยก็เคยมีตำนานงูยักษ์เช่นกัน วันนี้เราขอเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานงูยักษ์แห่งจังหวัดกาญจนบุรี เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ประเทศไทยตกอยู่ในสถานการณ์สงครามโลกครั้งที่สองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มีกองทัพญี่ปุ่นเข้ามาในจังหวัดกาญจนบุรีเป็นจำนวนมาก เพื่อทำที่มั่นในการโจมตีทหารอเมริกัน และพันธมิตรในเขตภาคพื้นเอเชีย โดยสภาพภูมิประเทศที่เป็นป่าดงดิบหนาทึบ ทำให้ทางกองทัพญี่ปุ่นเล็งเห็นถึงความปลอดภัย เพื่อการหลบลี้จากกองกำลังฝ่ายตรงข้าม ทหารญี่ปุ่นโหดร้ายมาก ใช้เชลยศึกที่จับมา สร้างสะพานข้ามแม่น้ำแคว เพื่อให้รถไฟวิ่งผ่านลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์ได้อย่างสะดวก ว่ากันว่าก่อนจะสร้างได้สำเร็จนั้น ต้องสังเวยชีวิตเชลยศึกไปร่วมหลายหมื่นคน จนมีคำพูดเปรียบเปรยว่า หนึ่งไม้หมอนรถไฟแทนหนึ่งชีวิตที่เสียไป มาถึงเรื่องหลักของเรากันบ้าง เรื่องตำนานงูยักษ์ ที่เคยมีคนพูดถึง คุณลุงเล่าว่า สมัยนั้นทหารญี่ปุ่น ได้ใช้ใจกลางป่าจังหวัดกาญจนบุรี เป็นที่มั่นในการทำสงคราม แน่นอนว่าต้องรุกล้ำเข้าไปในเขตของสัตว์ป่าที่อยู่ลึกจนแทบไม่เคยมีชาวบ้านผู้ใด เคยเข้าไปสำรวจมาก่อนทั้งในถ้ำ ซอกหินต้นไม้ต่างๆนานา ถูกดัดแปลงทำเป็นป้อมปราการพร้อมรบ เมื่อตกกลางคืนก็ได้มีการจัดเวรยาม ออกลาดตระเวนรอบๆฐานที่มั่น แบ่งเป็นกะ สิบถึงสิบห้า คน คอยออกลาดตระเวนทุกคืน แต่แล้วบางคืน กองลาดตระเวนก็กลับมาไม่ครบ หายไปทีละสามถึงห้าคน เมื่อออกค้นหาไม่พบ จึงคิดว่าเป็นข้าศึก แอบลอบเข้ามาโจมตี จึงได้จัดเวรยามให้เข้มงวดขึ้นอีกเท่าตัว แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ คือมีทหาร หายไปแทบจะสามคืนต่อครั้ง จนผู้บังคับบัญชาทนไม่ไหว รุ่งเช้าจึงจัดกำลังหลายร้อยออกค้นหาทหารที่หายไป จนในที่สุดก็ได้พบกับถ้ำแห่งหนึ่ง เป็นโพรงลึก มืดและบรรยากาศหนาวเย็น จึงส่งทหารจำนวนหนึ่งเข้าไปดู ระหว่างที่ส่งทหารเข้าไปนั้น ฝ่ายที่เฝ้าดูอยู่ข้างนอกก็ได้ยินเสียงปืนขึ้นหนึ่งถึงสองครั้ง จึงทำให้คิดว่าเจอข้าศึก จึงได้ส่งทหารอีกกลุ่มเข้าไปทันที ผ่านไปไม่กี่อึดใจทหารเหล่านั้นก็วิ่งกลับออกมาอย่างไม่คิดชีวิต พลางอุทานว่าสัตว์ประหลาด ผู้บังคับบัญชาและเหล่าทหารที่รออยู่ข้างนอกต่างพากันแตกตื่น ในที่สุดก็มีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา ว่าให้เอาระเบิดมาระเบิดถ้ำนี้ซะ ระเบิดจำนวนมากถูกส่งมาระเบิดปากถ้ำปริศนาดังกล่าว โดยเริ่มกดชนวนระเบิดไล่ไปเรื่อยๆตั้งแต่ปากถ้ำ จนถึงภายในถ้ำอย่างระมัดระวัง และแล้วภาพที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เผยอยู่ตรงหน้า เมื่อพบกับงูเหลือมขนาดใหญ่ยักษ์ มีความยาวหลายสิบเมตร ความกว้างขนาดตู้กับข้าวที่อยู่ในครัว กำลังกระเสือกกระสนพาร่างอันสะบักสะบอมเลยออกไปจากถ้ำ ทหารญี่ปุ่นไม่รอช้าจัดการกระหน่ำยิงไม่ยั้งไปยังงูยักษ์ต้นเหตุของการหายตัวไปของเหล่าทหารลาดตระเวน ก่อนที่มันจะขาดใจตายอยู่ตรงนั้น ทางทหาร ก็ได้หั่นเนื้อของงูยักษ์ออกเป็นชิ้นๆเพื่อความสะใจ และเป็นการล้างแค้นให้กับผู้ที่ถูกมันฆ่าชีวิตไปอย่างสาสม หลังจากเหล่าทหารสำรวจถ้ำโดยละเอียดแล้ว ก็พบว่ามีโครงกระดูกเป็นจำนวนมากไม่ต่ำกว่าหลักร้อย ทั้งคนและสัตว์ใหญ่ เรื่องราวทั้งหมดจึงเป็นเรื่องเล่าสืบทอดกันมาอย่างยาวนานจนปัจจุบันที่จังหวัดกาญจนบุรี คุณลุงได้เล่าเพิ่มว่าเรื่องดังกล่าว ก็ได้ยินเล่ามาปากต่อปากมาเหมือนกัน ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง แต่ข้อมูลบางอย่างอาจผิดเพี้ยนไปบ้าง ตามคนเล่าต่อกันมา เมื่อมีนักท่องเที่ยวทราบว่าคุณลุงเป็นคนในพื้นที่ ก็มักจะถามเรื่องนี้อยู่ตลอด